ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการอ้อมค่ะแชร์ข่าว
สวัสดีค่ะ ทางด้าน อย.แจ้งพบคลอไพริฟอสตกค้างในตัวอย่างในองุ่นไชน์มัสกัตเดียว ส่วนสารอื่นไม่เกินเกณฑ์ความปลอดภัย ย้ำผู้บริโภคอย่าตื่นตระหนก และล้างผักผลไม้ให้ถูกวิธีเพื่อลดสารตกค้าง เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากการที่มีการแถลงผลการตรวจองุ่นไชน์มัสแคทซึ่งทำให้ประชาชนบางกลุ่มเข้าใจผิด และเกิดความตื่นตระหนกนั้น นายแพทย์ สุรโชค ต่างวิวัฒน์ เลขาธิการคณะกรรมการอาหาร และยา เปิดเผยว่า จากข่าวที่ระบุพบมีการใช้สารกำจัดศัตรูพืช ห้าสิบ รายการใน ยี่สิบสี่ ตัวอย่าง โดยข้อเท็จจริงแล้วผลการตรวจพบว่ามีสารกำจัดศัตรูพืช สามสิบหก รายการที่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานมีความปลอดภัย ส่วนสารกำจัดศัตรูพืชอีก สิบสี่ รายการ เป็นสารกำจัดศัตรูพืชที่ระดับสากล ไม่ได้จัดอยู่ในรายการเฝ้าระวัง เนื่องจากไม่มีข้อมูลการก่ออันตราย แต่จะมีการกำหนดค่ามาตรฐานที่ไม่เกิน ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง พี พี เอ็ม ซึ่งผลการตรวจพบเกินเพียงเล็กน้อย จึงสามารถรับประทานองุ่นไชน์มัสกัตได้ แต่ควรล้างให้ถูกวิธีเพื่อลดสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างดังกล่าว กรณีล้างด้วยน้ำเปล่า ให้แช่ในน้ำนาน สิบห้า นาที จากนั้นเปิดน้ำไหล ถูลูกองุ่นไปมาเบาๆล้างผ่านน้ำสะอาดไหลซ้ำอีกไม่น้อยกว่า สามสิบ วินาที กรณีล้างด้วยโซเดียมไบคาร์บอเนต ผงฟู เบกกิ้งโซดา ผสมโซเดียมไบคาร์บอเนต หนึ่ง ช้อนชา ต่อน้ำสะอาด สี่ ลิตร แช่ให้ท่วมองุ่น นาน สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด กรณีล้างด้วยน้ำเกลือ ผสมเกลือป่น หนึ่ง ช้อนโต๊ะ ต่อน้ำ สอง ลิตร แช่ให้ท่วมองุ่น สิบห้า นาที แล้วล้างออกด้วยน้ำสะอาด ทั้งนี้ อย.ได้ยกระดับการเฝ้าระวังผักผลไม้นำเข้าเชิงรุก โดยหากพบสารกำจัดศัตรูพืชตกค้างเกินเกณฑ์ตามที่กฎหมายกำหนด จะถูกกักไม่สามารถนำเข้าได้ และถูกดำเนินคดี และในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ อย.ยังมีแผนร่วมกับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดในการตรวจโรงคัดบรรจุผัก และผลไม้ทั่วประเทศ และเก็บตัวอย่างผัก ผลไม้ ส่งตรวจวิเคราะห์หาสารกำจัดศัตรูพืชตกค้าง จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ตัวอย่าง เพื่อเฝ้าระวังความปลอดภัยให้กับผู้บริโภคค่ะ